นั่งเล่าเรื่อง กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับรายการนั่งเล่าเรื่อง ซึ่งวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับไป Google Map กัน แต่วันนี้นะครับใน Google Map นะครับได้เจอสิ่งมีชีวิตประหลาดนั่นก็คือ SCP-682 นะครับ แต่บางคนก็บอกว่ามันเป็นจระเข้ยักษ์นั่นเองนะครับ ซึ่ง SCP-682 ตัวนี้เนี่ยที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้นะฮะผมเคยทำคลิปประวัติของมันไว้เต็มๆแล้ว ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้ดูนะครับ ก็กดที่ตัว i มุมขวาบนได้เลยนะครับ ไปฟังประวัติเต็มๆของมัน และกลับมาดูคลิปนี้ จะได้มีความรู้สึกอินไปในตัวนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งใน Google Map เนี่ย ผมก็ได้ นี่ครับเซฟหรือคัดลอกตำแหน่งของมันไว้แล้ว แต่ถ้าหาใน Google Map เนี่ย มันจะไม่เจอนะครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะ มันจะไม่เจอ ซึ่งใน Google Map เนี่ย ถ้าเราเข้ามาดูเนี่ย มันจะไม่เจอนะครับ เพราะว่ามันจะใช้ของภาพล่าสุด นะครับ คือปีล่าสุดนั่นเองที่ได้ถ่ายไว้ แต่ในปีล่าสุดนี้มันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเดิมครับ ต้องใช้ Google Earth Pro นะครับ เข้าไปดูถึงจะเจอนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปที่ Google Earth Pro กันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Google Earth Pro กันแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะใส่ เลขไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เลขไปเลยนะครับ ถ้าหากว่าใครอยากไปดูด้วยกับตาตัวเองเนี่ย กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ หรือว่าก๊อปข้อความอันนี้ที่ลิงก์ด้านล่างได้นะครับสำหรับคนที่กดลิงก์ไม่ได้ก๊อปนี้แล้วก็ไปใส่ใน Google Earth ก็จะเจอเหมือนกัน โอเค เรากดค้นหากันเลยดีกว่านะครับ มา หมุนไปหมุนไป โอเคครับ เราได้หมุดมาแล้วนะครับ ตรงนี้ครับ ซึ่งนี้เรายังไม่ได้ย้อนเวลานะครับ มันก็จะเหมือน ใน Google Map นะครับ เดี๋ยวขอดูสักหน่อยนะครับว่ามันอยู่ในประเทศอะไรนะฮะ เป็นภาษาเหมือน อาหรับ ผมว่าน่าจะเป็นประเทศ ประเทศอะไรวะ ลิเนีย แอลซีเรียนะครับ อยู่แถวแถวตูนิเซียนะฮะ แถวตูนิเซียนะครับ ตรงนี้ครับ โอเค เราลงไปดูใกล้ๆกันดีกว่านะฮะ อยู่ในแถบน่าจะอาหรับอะไรแถวๆนั้น นี่ฮะ เห็นไหมครับว่าตรงจุดเนี่ยมันจะไม่มีอะไรนะครับ มันเป็นบริเวณของน้ำทะเล เดี๋ยวเราย้อนเวลากลับไปเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ในเดือน 11 ปี 2021 ก็คือเดือนนี้ ปัจจุบันนี้เลยครับ เพราะว่าผมได้ทำคลิปในเดือน 11 ปี 2021 นะฮะ ย้อนกลับไปในเดือน 10 ครับ ไม่มีฮะ เดือน 9 2019 ครับ ไม่มีครับ เดือน 8 2019 ครับ ไม่มีฮะ เดือน 7 2019 ไม่มีครับ เดือน 1 2019 นี่ไงครับ เดือน 1 ปี 2019 ครับ นี่ครับตรงนี้ฮะ เขาบอกว่ามันมีรูปร่างคล้ายกับจระเข้นะครับ นี่คือบริเวณหัวใช่ไหม หัว ตัว ขาหลัง แล้วก็หางครับ นะฮะ แต่ตอนที่เราดูในปัจจุบันเนี่ย มันก็ไม่มี รูปแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ เขาก็เลยบอกกันว่ามันเหมือนจระเข้ขนาดยักษ์นะฮะ หรือว่า อาจจะเป็น SCP-682 ที่ในช่วงเวลานั้นนะฮะ ในเดือน 1 ปี 2019 เนี่ย มันมีข่าวว่า SCP-682 เนี่ยหลุดออกมานะครับ ในเว็บของ SCP ประกาศเนี่ย แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับ มันก็เหมือนจระเข้จริงๆนะฮะ เรามาลองวัดขนาดกันดูไหมว่า ถ้าวัดแล้วเนี่ยมันจะขนาดเท่าไหร่ครับ โอเค ผมพยายามจะวัดขนาดนะครับ แต่ว่า เหมือนโปรแกรมของผมเนี่ยมัน วัดไม่ได้ ก็เลยไม่รู้ว่าขนาดมันตรงนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะลองเปรียบเทียบด้วยสายตาแล้วกันนะครับ ระหว่างอันนี้กับเรือเหรอ พวกนี้คืออะไรวะเนี่ย เรือป่ะครับ โอ้โห ถ้าอันนี้คือเรือนะ มันจะ ใหญ่มากครับ จะใหญ่มาก ใหญ่กว่าเรือเกือบ 10-20 เท่าเลยนะครับ นะฮะ ถ้าหากว่าใครอยากลองไปดูเนี่ย กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ถ้าหากว่าลิงก์ใช้งานไม่ได้ ก็ก๊อปเลขตรงนี้นะครับ ผมก็จะทิ้งไว้ด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับ ก๊อปไปใส่ใน Google Earth ได้เลยนะครับ ก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ แล้วตอนนี้นั่งเล่าเรื่องนะครับทำคลิปใน TikTok แล้ว ถ้าหากว่าใครอยากไปติดตามเนี่ยก็พิมพ์ได้เลยนะครับ นั่งเล่าเรื่องนะครับ ก็จะเจอหรือว่าจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับ ก็ใครมีความคิดเห็นกับสิ่งมีชีวิตตรงหน้านี้ หรือว่า คลิปนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ด้านล่างเช่นเดียวกัน สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ